สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ลองพบกันนะคะกับรายการพระคำยามเช้าค่ะรายการนี้จะทำให้พี่น้องรู้จักพระเจ้ามากขึ้นรายการนี้จะทำให้พี่น้องเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้ามากขึ้นค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่น้องสบายดีไหมคะวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าในสดุดีบทที่121ข้อ1-2ด้วยกันค่ะวันนี้ข้าพเจ้าขอใช้เวอร์ชั่น2011นะคะมีดังนี้ว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระธรรมสดุดีภาษาฮีบรูเรียกว่าเทฮิลริมหมายถึงเพลงสรรเสริญ ภาษากรีกเรียกว่าซามอยหมายถึงเพลงประกอบเครื่องสายพระธรรมสดุดีอยู่ตรงกลางพระคัมภีร์เป็นบทเพลงและคำอธิษฐานที่รวบรวมไว้ เพื่อแสดงถึงหัวใจและจิตวิญญาณของมนุษย์ เป็นคำร้อยกองแสดงถึงอารมณ์ประสบการณ์หลากหลายที่มนุษย์ได้เผชิญ ตาม ที่พระเจ้าดลใจ ไม่มีการใช้ถ้อยคำซ้ำซากจนหมดความหมาย ดาวิดและผู้เขียนคนอื่นๆระบายความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขาออกมา สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขากับพระเจ้ามีมิตรภาพที่มีชีวิตชีวา ทรงพลังและเปลี่ยนแปลงชีวิต มีการสารภาพบาป แสดงความสงสัยและความรัก ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าในยามยากลำบาก รวมทั้งสรรเสริญและนมัสการพระองค์ การเรียกหาพระเจ้าด้วยความสิ้นหวังอย่างที่สุด และพวกเขาร้องเพลงแด่พระองค์ด้วยความชื่นบาน แต่ไม่ว่าจะหมดหวังหรือชื่นชมยินดี พวกเขาก็แสดงความรู้สึกที่แท้จริงต่อพระเจ้าอย่างจริงใจเสมอ ด้วยเหตุนี้เองคนทุกยุคทุกสมัยจึงย้อนกลับมาหาพระธรรมสดุดีครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อจะมีกำลังใจยามที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนหรือเศร้าโศกเสียใจ เพราะฉะนั้นพระธรรมสดุดีเป็นหนังสือสดุดีของชนชาติอิสราเอล เป็นส่วนสำคัญที่สุดในการนมัสการคือเป็นเสมือนหัวใจของการนมัสการ เมื่อเราอ่าน เราจะได้รับการรื้อฟื้น จากความตกต่ำสิ้นหวัง สู่ความยินดีและการสรรเสริญไปพร้อมกับผู้เขียนสดุดีเมื่อเราได้พบอำนาจของความรักนิรันดร์และการให้อภัยของพระเจ้า แล้วจะนำเราไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่แท้จริงกับพระเจ้า ผู้เขียน มีดาวิดเขียน 73 บท อาสาฟเขียน 12 บท บุตรโคราเขียน 9 บท ซาโลมอนเขียน 2 บท เฮมานร่วมกับบุตรโครา เอธานและโมเสสเขียนคนละบท นอกนั้นอีก 51 บทไม่ปรากฏผู้เขียน ช่วงเวลาเขียน อยู่ตั้งแต่สมัยโมเสสจนถึงการตกเป็นเชลยในบาบิโลน 586 ก่อนคริสตศักราช พระธรรมสดุดีแบ่งออกเป็น 5 เล่มสั้นๆ มีบทเพลงดาวิดอยู่ในบทที่ 1 ถึง 41 บทเพลงถวายความจงรักภักดีอยู่ในบทที่ 42 ถึง 72 บทเพลงถวายนมัสการในที่ประชุม อยู่บทที่ 73 ถึง 89 และบทเพลงที่ไม่ปรากฏนามผู้ประพันธ์อยู่บทที่ 90 ถึง 106 บทเพลงที่เขียนขึ้นภายหลังอยู่ในบทที่ 107 ถึง 150 แต่ละเล่มจะจบลงด้วยการสรรเสริญรัศมีของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระธรรมสดุดีเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ และชีวิตส่วนตัว ผู้อ่านจะหาสาเหตุและวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ และผู้อ่านจะรู้สึกใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น เมื่ออ่านพระธรรมเล่มนี้อย่างสม่ำเสมอ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 121 เป็นสดุดีแห่งการวางใจ สดุดีแห่งการเดินทางหรือบทเพลงใช้แห่ขึ้น บทเพลงที่ใช้ในการขึ้นไปยังนครศักดิ์สิทธิ์คือเยรูซาเล็ม อิสราเอลใช้ร้องแห่ขึ้นสำหรับเทศกาลประจำปี สดุดีบทนี้ได้มุ่งความคิดของผู้เดินทางไปนมัสการพระเจ้า ระหว่างเดินทางก็จะใคร่ครวญถึงพระลักษณะของพระเจ้า ถึง ความดีของพระเจ้า ความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเขา ในฐานะแหล่งแห่งการช่วยเหลือของเขา ให้ความมั่นใจว่า องค์ผู้รักษาอิสราเอลจะรักษาไว้ซึ่งการเฝ้าดูแลที่ระวังระไวและปกป้องประชากรของพระองค์ เรามาดูความหมายด้วยกันนะคะ คำว่าเงยหน้าดูภูเขาแปลตรงตัวว่าเงยหน้าดูภูเขาเหล่านั้น ผู้เขียนเพลงนี้มองไปที่พระเจ้าผู้ประทับเบื้องสูง เนื่องจากกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองที่มีภูเขาล้อมรอบ และซีโยนเป็นภูเขาลูกหนึ่ง ในบรรดาภูเขาเหล่านั้นผู้เขียนมองดูพระสิริของพระเจ้า ที่อยู่เหนือภูเขาเหล่านั้น โดยเฉพาะที่ภูเขาสิโยน เชื่อกันว่าเป็นที่ประทับของพระเจ้า ซิโยนคือที่ประทับของพระเจ้านะคะ และเรามาดูความหมายอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน คนต่างชาติขอความช่วยเหลือจากพระของตนโดยมีสถานนมัสการอยู่บนภูเขา ดังนั้นผู้เขียนจึงถามตัวเองว่าความช่วยเหลือของเขามาจากไหน และเขาตอบว่าจริงๆแล้วมาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นใจความสำคัญของสดุดีบทที่ 121 ข้อที่ 1-2 คือแสดงความมั่นใจในการช่วยเหลือของพระเจ้า เป็นความหวังและความมั่นใจว่าพระเจ้าจะปกป้อง พระเจ้าจะช่วยเหลือ พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้ง พี่น้องคะ เราสามารถวางใจพระเจ้าได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่ทำให้พระเจ้าจะยับยั้งการช่วยเหลือและการปกป้องของพระองค์จากคนของพระองค์ได้ค่ะ เมื่อคนของพระเจ้าเดินติดตามพระเจ้าอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง เราจะปลอดภัยอยู่เสมอ เพราะพระเจ้าจะไม่อ่อนล้าในการปกป้องชีวิตของเราค่ะ ผู้เขียนพระธรรมสดุดีชื่นชมที่เขาได้ไปนมัสการร่วมกับประชากรของพระเจ้าในพระนิเวศของพระองค์ เมื่อเรามีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้า เราจะนมัสการและสรรเสริญพระองค์ ท่าทีที่เรามีต่อพระเจ้าเป็นตัวกำหนดทัศนคติที่เรามีต่อการนมัสการพระเจ้าในชีวิตของเรา พี่น้องคะ แล้ววันนี้ท่านมีชีวิตอยู่เพื่อนมัสการอะไรคะ สิ่งใดคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน พระเจ้า หรือเงินทอง หรือเกียรติยศ ชื่อเสียง หรือสิ่งอื่นๆ สิ่งไหนที่เราควรนมัสการไปตลอดชีวิตของเรา และสิ่งไหนที่อยู่กับเราไปตลอดชั่วชีวิตนิรันดร์เราทั้งโลกนี้และโลกหน้า พี่น้องคะ วันนี้ท่านจะนมัสการอะไรคะ ถ้าวันนี้เรารักพระเจ้า เราก็ควรที่จะนมัสการพระเจ้าไปตลอดชั่วชีวิตของเรา เราก็ควรที่จะให้ชีวิตของเราอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้า เราก็ควรที่จะให้เวลาในชีวิตของเรากับการทำสิ่งไหนมากกว่าที่สุดในชีวิตของเรา วันนี้เราให้เวลาสิ่งไหนมากที่สุดในชีวิตของเรา พี่น้องคะ ลองถามใจเราดูค่ะ ว่าวันนี้พระเจ้าอยู่ในใจของท่านหรือไม่ หรือมีสิ่งใดอยู่ในใจของท่าน ถ้าวันนี้พระเจ้าอยู่ในใจของท่าน ท่านก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าการปกป้องของพระเจ้าจะไม่หนีไปไหนในชีวิตของท่าน และชีวิตของท่านจะพบสวัสดิภาพที่มาจากพระองค์อย่างแน่นอนค่ะ ทั้งในโลกนี้และในแผ่นดินของพระองค์ แต่ถ้าวันนี้ในหัวใจของท่านมีสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า ท่านก็คงต้องกลับมาทบทวนชีวิตของท่านดูว่า สิ่งไหนที่จะอยู่กับท่านชั่วนิจนิรันดร์ตลอดชีวิตของท่าน แล้วท่านควรที่จะใช้เวลากับสิ่งไหนมากที่สุดในชีวิตของท่าน พี่น้องคะ ให้วันนี้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันค่ะ เราเข้ามาสรรเสริญนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ไม่ว่าเราจะทำสิ่งไหนให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน เพราะพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับผู้ที่นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะ อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้รู้จักพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดในชีวิตของเรา ที่เราจะนมัสการและสรรเสริญพระองค์ตลอดชั่วชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะ ชีวิตเราจะอยู่เพื่อนมัสการพระองค์ ชีวิตเราจะอยู่เพื่อทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า และรอคอยการเสด็จกลับมารับเราทั้งหลาย พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังเรี่ยวแรงเรา ที่เรานั้นจะมีกำลังอยู่เสมอในการดำเนินชีวิตโลกนี้ ไม่ว่าเราจะเผชิญสิ่งใด ขอกำลังให้กับเรา ที่เราจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ เพื่อที่จะพบวันที่รอคอยพระองค์ วันที่พระองค์จะเสด็จกลับมารับเราทั้งหลาย หรือวันที่เรานั้นได้ไปอยู่กับพระองค์ พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องในวันนี้ ในการทำทุกสิ่ง ในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ ในการทำงาน ขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่ด้วยกับเขา ประทานชัยชนะและความสำเร็จให้กับเขา ขอให้เขามีชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ และถวายเกียรติแด่พระองค์ พระเจ้าข้า ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ขอให้พระนามของพระองค์ได้รับเกียรติสูงสุด เราอธิษฐานในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน น้องค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ